โอ้โหสวดสวดให้หน่อยครับแหมสันไดนะครับเป็น ดนตรี ของ ครับเป็นดนตรีของทาง ทางเรือนะครับก็คือประเพณีแข่งเรือราษีไศลของเรานะครับเป็นเอกลักษณ์นะครับของชาวเยอนะครับ ซึ่งทำจาก เขาควายนะครับ ครับ ปกติไม่เขาไม่ได้เป่านะครับเขาจะดูดเอานะครับแต่ว่าเราจะใช้คำว่าเป่าสไนนะครับ
ครับต่อไปก็ขอเชิญทุกท่านได้ฟังหมอลำกลอนนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเพลงพื้นเมืองของคนอีสานเรา นะครับโดยนายชัยสุระ นะครับนราวงศ์นะครับเป็นประธานนักเรียนของโรงเรียนราษีไศลครับ เชิญรับฟังรับชมได้ณโอกาสนี้ครับ
ละจังว่าเปิดผ้าม่านกัง แจ้งสว่างบนเวที มาเที่ยวเมืองราศี มาเที่ยวชมดอกเมืองเออบาน เชิญเด้อทานเชิญเด้อทานขอเชิญพากันละมาเยี่ยมมาแวเชิญเด้อทานขอเชิญพากันละมาเยี่ยมมาแวเมืองราศีมีของดีแท้แท้สิพาท่านเที่ยวยามราศีสไลนั้นชนเผ่าสวยลาวผู้สาวเช่าเยอเบียงแพ้มาก่อนก่อนซ้อนเดเสียงสะไนกะมวนเสียงซ้อดังออดอยเสียงอ่อยหญิงอ่อนป่ากุมบอนก่อนใส่ป่านางผู้สาวเอวบางเบียงแพ้มาก่อน เชิญมาเมืองราศีเสียก่อนเชิญมาเมืองราศีเสียก่อนนมัสการหลวงปู่อ่อนผู้คุ้มครองจิตใจ เที่ยวชมวังกุดน้ำใส เที่ยวชมวังกุดน้ำใสมาฝากหัวใจหักไว้ยืนยาวกู้แก้วเจ้ากู้แก้วเจ้ากู้แก้วเจ้าบานบานเด้อเข้ามานั้นเท่าเก่าแก่มาแวเบิ่งไหนละเห็นหูหัวพลอยเว้าจอยจอยยาสีดวนนี้จอนห้องสมุดสีเมนทองแห่งดีมีค่าไปทางกำทาไส้ป้าใหญ่หาไส้มุนอยู่ไก่เห็นแล้วติดตาดงผู้ดินนาวันนาอุทยานดงผู้ดินนาวันนาอุทยานสำลันบาดใจเมื่อไปชมแล้วมาเด้อแก้วก้อยใจไอว่ามาเด้อสู้เคยคำยี่แม่เมืองราศีแท้แท้มาเถียนเบาโออำพา
ครับนักเรียนที่ทำการแสดงอยู่ในขณะนี้นะครับก็เป็น นักเรียน ในกิจกรรมโปกลางของโรงเรียนราศีสไลนะครับที่ไป ได้รับรองชนะเลิศอยู่ที่จังหวัด กาฬสินธุ์นะครับในงานแพรวากาฬสินธุ์นะครับไปคว้า แล้วก็ไปชนะระดับมหาวิทยาลัยนะครับนักเรียน รุ่นนี้นะครับครับก็ มาไปสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนราศีอำเภอราศีสไลของเรานะครับ
ผ้าไหมย้อมมะเกลือสวยยิ่งผ้าไหมย้อมมะเกลือสวยยิ่งพอจากใจจริงเห็นแล้วสะอ่อนแก้มอ่อนๆละน้อแก้มอ่อนๆแก้มอ่อนๆละน้อแก้มอ่อนๆให้มาสะอ่อนเมืองราศีเด้อให้มาสะอ่อน ราศีสไลเด้อ พี่น้องเอ้ยเมืองราศีสไล กูแก้วสีทิศคู่บ้านเสียงสไนกองกังว่านเครื่องจักสานต้นกกมรดกภูมิปัญญา แซวผ่าย่อมมักเรือประเพณีแข่งเรือโบราณตำนานบุญบังไฟ อารยธรรมผ่าไหมดงผู้ดินป่าใหญ่เขื่อนราศีสไล เอาหอมมะลิกระเทียมไข่ไก่พี่น้องเอ้ย เอาเต้ย ทุกท่านละที่มาในงานทุกท่านละที่มาในงานพี่น้องที่มาในงานหน้าตาเบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใส หมู่เฮามาจากแดนไกล หมู่เฮามาจากแดนไกลแต่ว่าน้ำใจเราสามัคคีโอบอ้อมอารีเล่าพี่น้องกันโอบอ้อมอารีเล่าพี่น้องกันสำคัญละในงานวันนี้สำคัญละในงานวันนี้ให้พี่น้องสุขีพี่น้องมวลซืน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 เด้อมวลซืนมวลซืนมวลซืนงานของเฮาสำเร็จลาบลื่นลาบลื่นเอ้ยลาบลื่นลาบลื่นเมื่อคืนบานทานอยู่ดีสุขีมีมังสุขขังมังมี สุขีมีมังเด้อผู้ฟังลำเอ่ยอย่าเจออย่าเลยกันนะ อย่าป่าอย่าลืมหมอลำเด้อ ซอยซอยพี่น้องฟังซอยนกแต่แต่บินความป้าดอนคันผู้ใดมักฟังหมอลำก่อนขอเสียงปรบมือหนะครับ ขอบคุณครับพี่น้องเสียงปรบมือคือเสียงสวรรค์แต่สิ่งสำคัญคือปัจจัยเด้อพี่น้องเด้อ สิบสักในลาท่านผู้ชมสิบสักในลาท่านผู้ชมสิบนิ้วประนมก้มกราบวันทาขอบคุณลุงป้านาอาขอบคุณลุงป้านาอาที่ท่านเมตตากำลังใจเสริมส่งพอท่านตกลงเสริมส่งจอจ้องทาง สมควรแล้วนะสมควรแล้วนะพวกเขาขอลาท่านผู้ฟังให้สุขีมีมั่งลำรวยเงินทองทั้งญาติพี่น้องที่มาร่วมสืบตำนานศิลปะดนตรีอีสานศิลปะดนตรีอีสานนี่คือลำก้อนของแผ่นดินไทยนี่คือโปงลางของแผ่นดินไทยเอาเสียงพิณเสียงแคนฝากไว้เสียงลำเสียงซ้อฝากไว้ฝากในใจกรรมการทุกท่านครูอาจารย์ศิลปินพื้นบ้านพระคุณท่านช่วยส่งเสริมช่วยต่อเติมศิลปะลำกาเพื่อพัฒนามรดกอีสานให้ยั่งยืนนาน โอ้เมืองบ้านเอ่ สำหรับมื้อนี้ลูกหลานวงปงล่างศิลป์สไลจากโรงเรียนราศีสไลบอกมีคำในใจใดนอกจากสิบอกว่า นอนหลับให้ได้เงินพันนอนฝันให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีครั
โอ้นะครับสวดสวดให้กับลูกๆนักเรียนโรงเรียนราศีอย่าเพิ่งลงลูกอย่าเพิ่งลงเดี๋ยวรับรางวัลก่อนนะครับ
บ
อาจจะเชิญท่านอาจารย์กมลวรรณคุณมาศด้วยนะครับผู้ฝึกสอนนะครับ ครับอาจารย์ มลวรรณคุณมาศเนี่ยเป็น หลานของชวีวันดำเนินนะครับมาเป็นคุณครูนาฏศิลป์อยู่ที่โรงเรียนราศีสไลนะครับไปคว้าตำแหน่ง ระดับประเทศมาหลายปีหลายครั้งนะครับ ครับก็ขอเรียนเชิญท่านนายก กันตพงษ์แซ่จึงนายกเทศมนตรีตำบลเมืองคงนะครับได้มอบรางวัลให้กับลูกๆนักเรียนโรงเรียนราศีสไลของเรานะครับ ครับก็อยากจะขอเรียนเชิญ ท่าน สุริยาบุตรจินดา รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษซึ่งเป็นประธานในวันนี้นะครับขึ้นถ่ายภาพกับลูกๆนักเรียน นะครับคนราศีสไลด์ของเราเก่งนะครับนี่นะครับ ท่านสุริยาบุตรจินดาอีกท่านหนึ่งนะครับก็เคยเป็นนายอำเภอราศีสไลด์นะครับท่านเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษและอีกไม่นานเราจะได้เห็นผู้ว่า สุริยาบุตรจินดาอย่างแน่นอนนะครับพันเปอร์เซ็นต์เลยนะครับโอ้โหนะครับ คนราศีสไลด์ของเรานี่สุดยอดเลยนะครับเป็นลูกๆนักเรียนไปคว้ารางวัลใน ปีนี้นะครับแพรวากาฬสินธุ์เขาจัดงานใหญ่มากนะครับไปแข่งขันระดับ เรียกว่าจะเป็นระดับประเทศเลยยก โป้ให้เลยนะครับโอ้โหลูกๆของเรานะครับเก่งมากเลยนะครับ นะครับคุณครูก็เก่งนะครับครับก็ขอกราบขอบคุณ ท่านสุริยาท่านกันตพงษ์แซ่จึงนะครับ ครับเป็นลูกๆหลานๆของท่านเองนะครับนักเรียนโรงเรียนบ้านไผ่ก็มีนะครับลูกหลานชาวบ้านไผ่ของเรานะครับ ครับลำดับต่อไปนะครับก็ขอเรียนเชิญท่านดรประกาศสิทธิ์อานุภาพแสนยากรอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ ได้กล่าวถึงความเป็นมาของโครงการวิจัยการยกระดับคุณค่าและมูลค่าวัฒนธรรม ข้าวลุ่มน้ำมูลพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้ อำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษของเรานะครับ
กราบเรียนเชิญท่านรองอธิการบดีท่านผู้บริหารมหาลัยด้วยนะครับ กราบเรียนท่าน สุริยาบุตรจินดา รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ ท่านสลาวุธ ทรงโฉมท่านนายอำเภอราศีสไลย ท่านกนพงษ์แซ่จึง นายกเทศมนตรี ตำบลเมืองคงอำเภอราศีสไลย ท่านผู้ทรงคุณวุฒิ นะครับท่านดรศิลพรบัวสาย ประธานอนุกรรมการ ที่ปรึกษาการขับเคลื่อนวิทยาสถาน หรือทัชภูมินะครับเพื่อการพัฒนาพื้นที่ ท่านอาจารย์ดรธนพลวัฒนกุลนะครับที่ปรึกษาและก็ผู้เชี่ยวชาญ ท่านรสลินคุณชมนะครับนักวิเคราะห์ ฝ่ายทัชภูมิ ท่านตพังกรลังแก้วกิตติเจ้าหน้าที่สนับสนุนอาวุโส ท่านวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษ พี่น้องสื่อมวลชนและก็ พี่น้องชาวอำเภอราศีสไลยที่รักและเคารพทุกท่านครับวันนี้ผมพร้อมด้วยทาง ทีมงานรองอธิการบดีนะครับแล้วก็ทีมงานจาก คณาจารย์เจ้าหน้าที่จากมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ นะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อน โครงการวิจัยการยกระดับคุณค่าและมูลค่าทางวัฒนธรรม ข้าวลุ่มน้ำมูลนะครับพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งโครงการวิจัยดังกล่าวนั้นเป็นการ ทำการวิจัย ภายใต้ ความร่วมมือของพี่น้องเครือข่ายอีกสามมหาวิทยาลัยราชภัฏ อันประกอบไปด้วยมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามและก็มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดรวมศรีสะเกษด้วยก็จะเป็น สี่มหาวิทยาลัยราชภัฏนะครับซึ่ง พื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้นะก็มีทั้งหมดหกจังหวัดแต่เรามี มหาวิทยาลัยราชภัฏถึงสี่จังหวัดแล้วคณะการขับเคลื่อนภารกิจดังกล่าวนั้นทางบปทเองก็เห็นว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องชาว เครือข่าย หรือพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้ ซึ่งเราจะได้นำไปต่อยอดพัฒนาตามที่ท่าน ดรศิลพรบัวสายท่านประธานอนุกรรมการได้นำ เรียนข้อมูลไว้เบื้องต้นนะครับ งานวิจัยดังกล่าวนี้นะครับเป็นการยกระดับคุณค่า เพื่อเพิ่มมูลค่าทางวัฒนธรรม ข้าวลุ่มน้ำมูลพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้ โดยมีวัตถุประสงค์หลักก็คือเพื่อสังเคราะห์ องค์ความรู้นะครับงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมข้าว ลุ่มน้ำมูลนะครับ รวมถึงการวิเคราะห์ต้นทุนทางวัฒนธรรม ในพื้นที่นำมาสร้างแนวทางการเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ ในท้องถิ่นนะครับการวิจัยครั้งนี้นะครับ หวังว่าจะได้ผลผลิตที่สำคัญก็คือการนำต้นทุนทางวัฒนธรรม เรื่องความเชื่อเจ้าพ่อดงภูดินในส่วนของอำเภอราศีสไลยของเรานะครับ มาจัดเป็นกิจกรรมท่องเที่ยวนำวัฒนธรรมเกี่ยวกับข้าว นะครับมายกระดับเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชน ซึ่งอำเภอราศีสไลยของเรามีชื่อเสียงทางด้านข้าวนะครับ ซึ่งท่านรองศาสตราจารย์ ชุติมาเมฆวันท่านก็ได้ทำงานวิจัยเรื่องดังกล่าวควบคู่ไปด้วยนะครับ นำวัฒนธรรมอาหารการกินก็มีการแปรรูปไปสู่การ ทำเป็นอาหารนะครับ ของคนลุ่มน้ำมูลมายกระดับเป็นอาหาร นะครับ โดยเฉพาะอาหารเกี่ยวกับ ปลาลำน้ำมูลซึ่งถือว่าเป็น แหล่งน้ำที่ หล่อเลี้ยงพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษนะครับได้เป็นอย่างดี ประเพณีนะครับแข่งเรือ มาออกเป็นเส้นทางการท่องเที่ยวเชื่อมโยงเป็นการ ส่งเสริมการท่องเที่ยวและท้ายสุด ได้ร่วมกับเทศบาลตำบลเมืองคงอำเภอราศีสไลย ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือจากท่าน นายกเทศมนตรีเป็นอย่างดีในการจัดตลาดวัฒนธรรม นะครับชื่อตลาด แลงแยงมูล คือตลาดที่เราจัดวันนี้ครับ เพื่อสร้างตลาดวัฒนธรรมเปิดพื้นที่ให้พี่น้องประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม ในการนำวัฒนธรรมมาแปลงเป็น สินค้าเพื่อจำหน่ายเพิ่มรายได้ในการยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน ซึ่ง กิจกรรมดังกล่าวนั้นนะครับเราใช้ฐานทุนทางวัฒนธรรม ทุนทางวัฒนธรรมเชื่อมโยง เรือนะครับเอ่อเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับข้าว เกี่ยวกับปลาผ้า เกลือ นะครับเรือแล้วก็ป่าเพราะว่าพื้นที่ดงภูดินของเรานั้นเจ้าพ่อดงภูดินมีตั้งหลายไร่ นะครับอาจจะเป็นประโยชน์มากมายกับพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษโดยเฉพาะอำเภอราศีสไลยของเรานะครับ โดยใช้ชื่อเส้นทางการท่องเที่ยวก็คือเส้นทาง จิตวิญญาณลุ่มน้ำมูลราศีสไลย นะครับเพื่อให้นักท่องเที่ยวและก็ผู้สนใจนั้นได้สัมผัสกับวิถีทางวัฒนธรรม โดยเฉพาะเรื่องของการตั้งถิ่นฐานความเชื่อวัฒนธรรมประเพณี นะครับของคนลุ่มน้ำมูลราศีสไลยนะครับซึ่ง ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษก็จะมีการ ต่อยอดต่อยอดทุนทางวัฒนธรรมประทานโทษก็คือในปีหน้าเนี่ย นะครับเราจะส่งเสริมเรื่องของ ซอฟต์พาวเวอร์ นะครับประเพณีหรือ festival ซึ่งได้พูดคุยกันทางท่านนายกเทศมนตรีแล้วว่า เห็นควรจะจัดในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ นะครับก็คือประเพณีการแข่งเรือ ซึ่งเป็นเป็นเรือของพี่น้อง ชุมชนของเราเองนะครับไม่ได้มีการตกแต่งอะไรใช้พื้นฐานชีวิตความเป็นอยู่ นะครับมาจัดกิจกรรมในวันนั้นซึ่ง ก็หวังว่าวันนั้นจะมีควบคู่กันไปทั้งประเพณีการแข่งเรือ ประเพณีวันสงกรานต์ นะครับโดยใช้พื้นที่บริเวณนี้ครับที่ท่าน ท่านนายกเทศมนตรีได้ วางไว้ นะครับก็หวังว่ากิจกรรมดังกล่าวนั้นจะเป็นการ สร้างกิจกรรมการท่องเที่ยวนะครับยกระดับรายได้ นะครับให้กับพี่น้องชาวอำเภอราศีสไลยและก็พี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษตลอดจนเป็นการบริการเส้นทางการท่องเที่ยวอีกหลากหลายในจังหวัดศรีสะเกษของเรา ซึ่งในวันนี้นะก็ได้รับความร่วมมือด้วยดีจากทุกฝ่ายโดยเฉพาะทางพี่น้องทาง ผู้หลักผู้ใหญ่จากทางทัชภูมินะครับท่านได้เดินได้เดินเดินทางมาตั้งแต่ตอนเช้า ส่วนท่าน ดรศิลพรท่านก็ด้วยภารกิจของท่านแล้วท่านก็มีภารกิจหนาแน่นเพียงท่านก็ได้ปลีกเวลามาให้กับเราชาวศรีสะเกษ นะครับก็ถือโอกาสนี้ขอบคุณทางท่านดรศิลพรบัวสายนะครับ ท่านอาจารย์ธนพลวัฒนกุลและก็ทีมงาน จากปปททัชภูมิทุกท่าน นะครับและก็หวังว่าเราคงจะได้สานต่อ ภารกิจดังกล่าวเชื่อมนะครับยกระดับคุณภาพชีวิต เป็นการเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ ในอนาคตต่อไปนะครับ ก็หวังว่าพวกเราชาวอำเภอราศีถลาย จะให้ความร่วมมือและก็เป็นพลังใจ นะครับร่วมกันทั้งส่วนของมหาวิทยาลัยและก็ทางพี่น้องชาว อำเภอราศีสไลยและก็ทาง เจ้าของทุนคือทัชภูมินะครับ โอกาสข้างหน้าเราคงได้มีการร่วมกิจกรรมดีๆอย่างนี้อีกเช่นเคยนะครับ ในนามของมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษนะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนที่ให้ความสำคัญมาทำ ข่าวในวันนี้นะครับและก็หวังว่า กิจกรรมอื่นๆที่ทางมหาวิทยาลัยนะครับได้ออกพื้นที่ รวมทั้งอำเภอราศีสไลยของเราจะได้มีกิจกรรมในอนาคตข้างหน้านั้น พี่น้องสื่อมวลชนก็คงจะเป็นพลังในการสื่อสาร นะครับให้กว้างไกล อย่างนี้เช่นเคยต่อไปนะครับก็ถือโอกาสนี้ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณมากสวัสดีครับ
โอ้โหนะครับขอเสียงปรบมือให้กับทีมงานวิจัยนะครับนำโดยท่านดรประกาศสิทธิ์อานุภาพแสนยากรนะครับอธิการบดี